ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องทีมงานมหาเฮงนะคะทางช่องมหาเฮงพาม่วนนะคะทาง YouTube แล้วก็สอนอีสานพาเฮงทาง Facebook นะคะติดตามได้สำหรับอ่า มื้อนี้เนาะมาแบบด่วนๆค่ำๆแลงๆพี่น้องเอ้ยเนาะมาอยากแรงอยากง่ายพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดที่ติดตามอยู่เนาะค่ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามกดถูกใจเป็นกำลังแรงใจให้กับทีมงานทางช่อง วันนี้เจอกันตอนเย็นๆมาแบบด่วนๆของวันจันทร์ ที่สอง มิถุนายนแล้วนะคะมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด คลิปนี้แอดเจี๊ยบหนึ่งหกห้าก็จะสรุปแนวทางลาวพัฒนาให้เลยเนาะค่ะเนาะอ่าพึ่งเข้าบ้านพี่น้องนะคะมากันแบบด่วนๆเลยนะคะเพื่อมีโชคมีหมาน้ำกันอย่าพลาดเด็ดขาดนะคะสำหรับคลิปนี้ เป็นสรุปไปเลยพี่น้องสำหรับอ่ามื้อนี้ผู้ใดมักชุดใดกับพิจารณาเมืองเอา เนาะค่ะเนาะอ่ะเดี๋ยวไปเมืองของ เซียนคุณไก่ก้อนทำกันเนาะค่ะเนาะฝากมาแต่หลายมือแล้วล่ะแต่ว่าทีมงานอ่าบุท่านได้ทำคลิปให้เนาะค่ะเนาะสำหรับเซียนคุณไก่อ่ะไปติดตามด้วยกันนะคะ อ่ะเซียนขุนไกรมาแล้วนะคะเซียนขุนไก่มาแล้วพี่น้อง สำหรับเอ่อมื้อแรกนี่ เซียนขุนไกร ตัววิ่งนะตัววิ่งตัววิ่งนะพี่น้องเด้อ ตัววิ่งนะวิ่งหนึ่งกับสอง อ่าถ้าผู้ใดงบหน่อยก็ชอบหนึ่งก็ตามหนึ่งนะคะชอบสองก็ติดสองพิจารณาดูใส่วิจารณญาณในการรับชมเพิ่นให้เป็นแนวทางเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะ อ่าหกหนึ่งหกสองนะคะหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามตัวหนึ่งสองเจ็ดค่ะ เอฟ ซี อันนี้ของ อ่าเซียนคุณไก่เพิ่น สามตัวหนึ่งสองเจ็ดนะ อ่าให้ว่าสี่คู่เน้นเน้นหกหนึ่งหกสอง สำหรับเจ็ดเพิ่นเอาไว้รักหน่วยหนึ่งเจ็ดสองเจ็ด ใครที่จะ ตามเซียน ขุนไกรนะมักแนวทางของเพิ่นพิจารณาเมืองพี่น้อง อ่านะคะเอาแคปภาพเลยนะคะแคปภาพเลยไปแบบด่วนๆหนึ่งสองเจ็ดนะคะสำหรับชุดสามตัว อ่ะไปต่อพี่น้องนะแคปภาพเลยนะคะไปต่อ ไปต่อนะคะอันนี้ของครูวัดป้าอุดรพี่น้อง อ่าเจี๊ยบหนึ่งของหาตัดมาให้แบบน้อยๆแคนๆพี่น้อง นะคะ ใครงบน้อยกับพี่นี่พี่น้อง เก็บเห็ดหกเจ็ดพี่น้องมือขึ้นนี่ฝันนะคะ อ่าแล้วก็สองตัวห้าหนึ่งอันนี้ปูจับเป็นอ่าชุดสามตัวนะชุดสามตัวอันนี้ปูวัดป่าอุดรนะคะ อ่าเอาแบบแคนๆอ่าเพื่อนฝันเกี่ยวกับอันอีกหมายเลขโทรศัพท์อีกสองเบอร์นะคะแต่ว่าอ่าขออนุญาตลงเฉพาะที่เพื่อนแปลความฝันเพื่อนหกหนึ่งห้าแล้วก็เก้าห้าหนึ่งนะคะ หมุนมาหมุนไปเนี่ยพี่น้องห้าหนึ่งกับหกเจ็ด อ่าหกเจ็ดนี่ฟันว่าได้เก็บเห็ดเพิ่นก็ตีมือเป็นหาเห็ดดอกหนึ่ง อ่าเป็นน้ำหาน้ำเก่า พี่น้อง อาจจะเห็นในคลิปแล้วก็พิจารณาดูนะคะสำหรับแนวทางปู่วัดป่าอุดรนะคะ อ่าแคปภาพเลยนะคะนี่เจียมดูหาตัดมาให้แบบน้อยๆนะคะเนาะไปกลับด้วยนะคะห้าหนึ่งหนึ่งห้า อ่าชอบของใครชนกันตรงไหนพิจารณาดูนะ เห็นว่าพี่น้องอ่านะคะ อ่ะไปต่อไปต่อไปต่อ ไปแบบด่วนๆเพราะว่ามีแต่เด็ดๆทั้งนั้นเลยอ่านี่ของมาคักพี่น้องแนวทางของมาคัก ฝันคักคักไม่รู้ว่าจะมารัฐบาลไทยหรือว่าจะมาวันนี้ก่อนนะคะไปได้เลยใครที่จะโอ้ ไปยังตามมักคักอยู่พี่น้องนี่กาเมืองเอานะอันนี้เป็นแผ่น ตรงกับแผ่นป้ายทะเบียนเฮีย นะห้าสามศูนย์แต่ว่าเน้นๆก็คือหนึ่งสามศูนย์เด้อของผู้ใดที่ติดตามมาคักชุดนี้คือชุดเน้น นี่คือคู่รองนะตัดเอา ชอบคู่ไหนตัดนะทีมงานไม่ได้ตัดให้นะคะ อ่าหนึ่งสามศูนย์แล้วก็ห้าสามศูนย์ค่ะ เอฟ ซี หาแคปภาพเลยนะคะของแนวทาง มักคักล่ามักคักพี่น้อง ผู้ใดที่ติดตามอยู่ เห็นคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับทีมงานทางช่อง นะคะเนาะจะได้บ่พลาดแนวทางเด็ดๆด่วนๆขึ้นมือนี้แล้วก็มาแบบด่วนๆพี่น้องนะเพิ่งเพิ่งเพิ่งเข้าบ้านก็เลยเอาทำคลิปแนวทางลาวพัฒนาให้ เอฟ ซี จักหน่อย เพื่อมีโชคมีหมานำกันเอาผู้ใดติดตามของมาคักเนาะค่ะเนาะหนึ่งสามศูนย์แล้วก็ห้าสามศูนย์นะคะ สามศูนย์ศูนย์สามพี่น้องชุดท้ายนะคะ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งสามสามหนึ่ง อ่าครับหนึ่งสองสามแชะ อ่ะไปต่อ ไปต่อเอ่อของ อันนี้นะ อ่า ชุดนี้นี่ เดินทางไปตามแนวทางของเลขเชือกพี่น้องนะเดินทางไปตามแนวทางของเลขเชือก นี่ขออนุญาตตะเคียน นะจุดวันนี้เลยนะจุดวังแรงไว้ๆจุดวังบายนี่พี่น้องจุดมือนี่จุดวันที่สองนี่พี่น้องนะตัวแรกได้สอง หกเจ็ด เอฟ ซี นี่พี่น้องนะสองหก สองหกหกสองสองเจ็ดเจ็ดสองหกเจ็ดเจ็ดหกนะคะจุดวันนี้ เนาะจุดวันนี้ก็จะมีเดี๋ยวจะให้ดูรูปนะคะเดี๋ยวจะให้มึง อ่ารูป เนาะมีรูปอยู่ จุดวันนี้นะคะสำหรับธูป นี่พี่น้องนี่ นะนี่ธูป จุดวันนี้นะเพื่อมีโชคมีหมาน อ่าแคปเลยนะ นี่ อ่ะมาทางไหนเห็นไหม <laughs> อ่านะคะสองหกเจ็ดนะคะผู้ใดโอ้มักเลขธูปของย่าตะเคียนเพิ่งไปครั้งแรกนะคะเขาเจ้าซาจนจนให้โชคให้มานทีมงานก็เลย ตามไปนะคะตามไปก็จะไปได้สองหกเจ็ดนะชุดเดียว อืม นะแคปกันเลยอ่ะไปต่อไปต่อไปต่อเลยใครรอเออลาวทีเด็ดนะมาแล้วลาวทีเด็ดวันนี้ มาแบบเด็ดๆด่วนๆชอบก็จัดขัดก็ผ่าน อ่า ชิวเฉียดมันนั่นอ่า ห้าสามออกห้าสองมาวันนี้มีหลายคนล่อเล่าที่เด็ดพี่น้องอ่ะนะจะแตกไหมสำหรับค่ำคืนนี้ ใครจะตามลาวทีเด็ดนะแปดสามแปดสี่พี่น้องเมื่อนั้นให้หาให้หาสามหาสี่เนาะออกหาสอง วันศุกร์ที่ผ่านมา เอาใครรอใครตาม พิจารณาด่วนๆเลยนะคะแปดสามแปดสี่สี่หนึ่งห้าหนึ่งนะ แปดสามแปดสี่ สี่หนึ่งห้าหนึ่ง ลาวทีเด็ด อืม เน้นหนักๆนะ ไปกลับน้ำพี่น้องแปดสามสามแปดแปดสี่สี่แปดสี่หนึ่งหนึ่งสี่หาหนึ่งหนึ่งหามีแค่นี้จะให้ สี่หางเข้าคือเข้าหลุดคือหลุดนะคะก็สามารถติดตามได้ทางทีมงานมหาเฮงนะผู้ใดที่เออข่อยมักที่เด็ดดอกเพราะว่ามันหน่อยบางที่กับเขาเขาโป๊ะนะ อ่าหลุดก็คือหลุดเลยพี่น้องนะเฮาก็ติดตามไปน้ำกันพิจารณาเมืองเอา อ่ะไปต่อไปต่อสุดท้ายนะคะสุดท้ายแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจะมาทันแล้วพี่น้องเอ้า บังเอิญบังเอิญมากบังเอิญสวยมากเลยวันนี้อ่ะใครจะตามนะของแนวทางลาวบังเอิญปล่อยไปที่หนึ่งสามเก้าเก้าสามหนึ่งหนึ่งสามเก้าหมุนนี่เลยพี่น้องสองตัวสองหนึ่งชุดเจ็ดห้า นะก็ตัดเอาใคร ชอบ สามเก้าก็สามเก้าเก้าสาม อ่า หนึ่งสามสามหนึ่งอย่าลืมเจ็ดหาหาเจ็ดนำพี่น้อง เอาใครที่รอ ลาวบังเอิญเมื่อนั้นให้อา มันออกแปดแปดสี่เนาะสองแปดสี่ลาวบังเอิญให้สามศูนย์แปด เอฟซีก็เสียดายหลายอยู่เอานะพิจารณาดูบ่บ่หลายแนวทางของทางทีมงานเนาะค่ะเนาะฝากตอน เอฟ ซี ตอนค่ำๆแลงๆขอบพระคุณมากๆสำหรับการติดตามแล้วก็รับชมรับฟังแล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องขอให้เฮงปังๆมันๆนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ